สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อนซี้ตะลอนทัวร์ กับผมพีรยุทธ์จันอ่อน วันนี้ผมก็ได้มีภารกิจให้เพื่อนของผม ไปตามหาของแปลกที่เกี่ยวข้องกับภูมิปัญญาชาวบ้าน และผมก็คิดว่าท่านผู้ชมคงอยากจะรู้กันแล้ว ว่าของแปลกในวันนี้จะเป็นอะไร เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปชมกันเลยครับ ไป
สรุปวันนี้จะเอาไงกัน สรุปทางไหนก็ไม่พ้นโดนด่า ซ้ายมือก็มี ขวามือก็มี เสียงลอยเข้ามา จะเอาไงดี ที่ทำไปแล้วก็ไม่พ้นคนว่า ให้ตรงใจคน ทำไงจะให้โดนทุกตา ทุกทุกคนต่างคนก็จะเอาอย่างนั้นเอาอย่างเนี้ยทุกที
สวัสดีครับ พวกผมธนารักษ์นิมิตรในรายการเพื่อนซี้ตะลอนทัวร์ ก่อนอื่นนะครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทางห้องส่ง และสวัสดีคุณพิรยุทธ์ที่ส่งให้ผมมาทำภารกิจในวันนี้นะครับ ในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับของกินแปลกๆในจังหวัดสุโขทัยนะครับ ผมคิดว่าท่านผู้ชมทุกคนยังไม่เคย ได้รับชมและชิมอย่างแน่นอนครับ แต่ตอนนี้ เรามาจอด รถพักอยู่ที่ปั๊มแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ รอเพื่อนเพื่อนเข้าห้องน้ำครับ สักครู่นะครับเฮ้ยพร้อมยัง
ไปไปรอนานแล้ว
อ่ะครับเพื่อนผมพร้อมแล้วครับ
ใครต่อใครก็เตือนประจำขับรถสีดำมันไม่น่าดู ดวงชะตาจะไม่ค่อยดีเธอให้เขาที่ต้องสีชมพู ก็รู้แต่ให้เปลี่ยนทั้งคันคงยังไม่ไหวเศรษฐกิจไม่ดีเงินต้องเก็บไว้ทำได้เพียงแค่เอาสติ๊กเกอร์แปะท้ายรถไป ให้มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่ารถคันนี้เป็นสีชมพู yeah ไปไหนก็ไปกันทุกคืนทุก วันขับแล้วโล่งใจ เมื่อความสุขมาพบชีวิตก็สู้ต่อกันไป Yeah. มันเป็นสีชมพูไงอะ เรื่องไม่ดีไม่งามมากมายจนโลกวุ่นวายกลายเป็นสีดำเธอหากคนเรายังรักกันดี โลกใบที่มี คงไม่บอบช้ำก็รู้แต่ให้เปลี่ยนทั้งโลกคงทำไม่ไหว เป็นคนธรรมดา
นะครับตอนนี้เรามาถึง สุโขทัยฮะศรีสัตว์บ้านผมเองเรามาตั้งหลักกัน เดี๋ยวเรากำลังจะไปตามหาข้าวเปิ๊บครับ แม่ผมครับแม่ผมเองเพิ่งตื่น ครับผม อ่ะครับเราพร้อมกันแล้ว ตอนนี้เป่าสตาร์ทรถแล้วครับผม ไปได้เลย พร้อมแล้วครับผม
ท้องฟ้ามันครึม มันครึมหมอกอย่างนี้ มันเหงาทุกทีที่ได้มอง ใจมันหายเสียงฟ้ามันร้องหยาดฝนหล่นเป็นสายยิ่งหวั่นไหวยิ่งทำให้สับสน นึกถึงคนที่เคย คนที่เคยอยู่ตรงนี้ นึกถึงทุกที่ที่เห็นฟ้าที่กว้างใหญ่ นึกถึงบางคนที่รักเสมือนดวงใจที่เพิ่งจากไป เสียดายที่วันนี้ไม่มีเธอ
ครับ หลังจากที่เราได้ตั้งหลักจากที่บ้านผมนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ วันนี้ผมมากับเพื่อนคนหนึ่งครับผม
ครับผมประภูศักดิ์ครับ วันนี้คุณธนารักษ์มีอะไรมาแนะนำผมครับ
เอาวันนี้มีของแปลกครับ ของกินแปลกๆ แปลกมากเลย ผมคิดว่า คุณภูศักดิ์ก็ยังไม่เคย ได้เห็นแน่นอน
คืออะไรครับ
ข้าวเปิ๊บครับ
ข้าวเปิ๊บอะครับ นี่มันมีลักษณะเป็นยังไงครับข้าวเปิ๊บ
อ๋อ คุณเปาเคยกินก๋วยเตี๋ยวหลอดไหมครับ คล้ายกันคล้ายๆกัน ครับผม
แล้วข้าวเปิ๊บเนี่ยมันโด่งดังสักแค่ไหนครับ
ก็โด่งดังขนาดว่ามีดารามาครับ เขามาเที่ยวแถวสุโขทัยเขาก็มาทานกันข้าวเปิ๊บยายเครื่องเขารู้จักกันหมดนะครับ คนแถบเนี้ย
โอ้คุณธนารักษ์ทางนี้ยังมีคนเข้ามากินอีกเหรอ
โอ้โห คุณภูศักดิ์ก็ว่าเกินไป พูดแล้วมันจะไม่เห็นภาพ เราไปดูข้างในเลยดีกว่าว่า อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้คน อยากจะมากินข้าวเปิ๊บยายเครื่อง
ครับดีครับ
ไปครับผม ครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วครับ ร้านข้าวเปิ๊บยายเครื่อง เจ้าของร้านกำลังนั่งวุ่นเลยครับ เตรียมของตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ ลักษณะร้านของ ยายเครื่องนี่ก็เป็นร้านเป็นไม้ธรรมดาปกติทั่วไปครับผม คุณเปา
เอ้ยคุณธนารักษ์วันนี้เรามาสองคนมันไม่สนุกอะครับ วันนี้เรามีเพื่อนมาอีกคนไม่ใช่เหรอครับ
ก็ใช่ไงก็นัดไว้นะอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาฝากซื้อหน่อยครับ
หือก่อน
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
ก็วันนี้คุณจักรีมาแต่เช้าเลยนะครับผม
หือห่วงจังเลย
โอ้โหมากินนานแล้วครับ
มาก่อนเขาเลยครับ มากินคนแรกเลย
แล้วคุณจักรีนี่ได้ลองทำหรือยังครับ
ลองแล้วครับนี่ครับ ผลงาน จะหมดแล้วครับตอนเนี้ยรอคุณสองคนครับ
<laughs> สวัสดี แล้ว ต่อไปเราก็จะไป รู้จัก กับยายเครื่องนะครับ แล้วก็ไปถามความเป็นมาวิธีการทำจากยายเครื่อง
ครับได้ครับ อยู่ด้านหลังครับ ไปกันเลยครับผม ครับผม ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่กับยายเครื่องแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันว่าประวัติความเป็นมาของข้าวเปิ๊บเนี่ยมันเป็นมายังไง เชิญนะครับผม แม่ขาวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ขายย่างอยู่นะ
กำลังสวงเข้าเนี่ยเขาแคบเขาปั้นเนาะเขาเปิบเนาะ
เออ เออน้องเดี๋ยวน้องจะมาสัมภาษณ์แม่ขาวไปย่างงานส่งอาจารย์ เออ น้องอยากรู้ว่าเนี่ยข้าวเปิ๊บเนี่ยมีประวัติความเป็นมาว่าจะใดบ้าง
ว่าเป็นมานะ30 กว่าปีมาแล้วนะ เนี่ยมากัน ของพื้นฐานบ้านเนี่ย เขากินกันอย่างเงี้ย ก็นี่มัน คนต่างนอกมาหาเขาก็เลยแพร่หลายเป็นข้าวเปิบเป็นทุกวันนี้
เออ เราแม่ขาขายมาเมินยังเนี่ย
ขายมา36 ปีอ่ะ
36เรา แต่ก่อนเนี่ยก่อนที่จะเป็นข้าวเปิ๊บแม่ขาได้ขายอย่างมาก่อนหรือเปล่า
ขายข้าวแคบเนี่ยข้าวแคบข้าวเปิบเนี่ยแต่เป็นข้าวแคบมาก่อนข้าวแคบแห้งกินกับข้าว
จะอีเนี่ยนะข้าวแคบอีนะ
แบบเนี่ย แบบนี้แบบปั้นมี
อย่างนี้ครับ
แบบพันมีไอ้ขาวๆมันแบบจีแบบปิ้ง
เออ อ๋อ
นี่แบบปิ้งเนี่ย
แบบนี้เอาไปปิ้งครับปิ้งกับไฟ
ปิ้ง กินกับข้าว
อ่า เรา
นี่ต่อมาก็เลยมีเด็กคนหนึ่งมันบอกกินข้าวก็เลยทำเป็นข้าวปั้นน้ำซุป เอาน้ำซุปใส่กระแป้งอันนี้ก็ไล่เขาก็
อืม
มี มันจะมีตั้งหอมกระเทียมเจียวมีหลายอย่าง ก็นี่พอคิดค้นเห็นเอาอันผักใส่เลยเป็นข้าวเปิบแล้วมีน้ำซุปหมูมีไข่ดาว
อืม ครับ
ใส่มาถึงทุกวันนี้ วันนี้มีการกินกันแพร่หลายเพราะเป็นของนึ่งไม่ใช่ของไอ้ทอดไม่ใช่ของต้ม ของนึ่งอาหารที่ กำลังนิยมกัน
เราเนี่ยเดี๋ยวน้องป้าเปิดมาจากต่างจังหวัดเดี๋ยวจะให้แม่ขา ลองย่างให้กินแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆจะลองย่างห้องได้ก่อน
ได้
เดี๋ยวเราไปลองย่างกันเลยเนาะ
ไป
ไปครับ
ไปครับ
ไปครับผม
ต้องให้กูทำพวกมึง
ทุบไข่ใส่อะ
เอาเลย3 ฟอง
กี่ฟองอะ
ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนหนึ่งในการทำข้าวเปิ๊บครับผมกำลังทำไข่ดาวครับ
นี่ก็เราก็จะตอกไข่แล้วก็ใส่ในหม้อ ที่ว่า
เป็นหม้อนึ่งนะครับเหมือนลักษณะเหมือนหม้อนึ่งแล้วก็ปิด
หม้อนึ่ง
ไว้สักครู่นะครับให้รอให้ไข่สุก
ต่อไปเราก็จะมา ทำแป้งของข้าวเปิ๊บนะครับ
ว่า เต็มนี้พอดีครับแม่ขา นะครับแล้วโรยลงไป
ได้มันหลาย
แล้วก็
โอเค
อย่างนี้ครับ
ไม่บาง
โอ้แห้งเลย
ใส่อีก
ใส่พริกใส่พริก ใส่พริก
ขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เปิดฝาออกแล้วก็ใส่ผักครับตะกี้ใส่ผัก
ใครอยากจะกินผักอะไรก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับ
พอก่อนเดี๋ยว มันห่อไม่ได้เอา
เขาไม่ได้ห่อ
อ่ะ
เขาตักเข้ามาเลย ถูกก็แหละ
ต่อไปแล้วก็
อะไรเนี่ย
นะ
ต่อไปก็จะเสร็จแล้วนะครับเปิดออกแล้วก็ตะหลิวครับผม
จะมาพัน ข้าวเปิ๊บครับ
อะไร
นะครับ แล้วตักใส่ชามครับ จากกีใส่น้ำซุปครับ ไข่ อ๋อ
ลืมไข่
เดี๋ยว แม่ไข่นะครับ ตัดแบ่งกัน
ไม่สวย
เสร็จแล้วหนึ่งชามข้าวเปิบ
ผักชีผักชีครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการใส่น้ำซุปครับ
เอาเร็วๆไม่เป่า
เอาใส่
รีบๆเลยเมื่อกี้มันแห้งไป
เทปุ๊บแล้วก็ปึ๊บเลย
นี่ครับ เป็นข้าวเปิ๊บที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
รีบๆเลย พอ
น่ากินแล้วสิ อร่อยครับมาลองชิม
นะครับเริ่มต้น
ต้องใส่น้ำมันกับน้ำอย่างไม่ต้องใส่เปิบอ่ะไอ้เตี๋ยวแบก็ต้องใส่อ่ะ
ใส่ ใส่ หัวประกาศดอง
ใส่ขนาด
แล้วก็ใส่
ใส่ใส่สักอย่างอ่ะก็เปิบอ่ะ
น้ำมัน
ประกาศไม่ต้องใส่แต่กระเทียมเจียวไม่ต้องใส่
เอาเหรอ ใส่ห้องไหมคะ
ใส่แต่ใบหอมเมื่อกี้นะเนาะ
เออ
เตี๋ยวแบก็ต้องใส่อ่ะ
ใส่สองอย่างครับอย่างเดียวเนี่ยผักชีครับผมสองอย่าง
คุณเอาเหมือนเมื่อเช้าไหม
กับ ชีไปเรื่อย
นี่ไม่งามหัวใส่ตะบนน่ะใส่ก้นน่ะ
สุกยังวะ
เสร็จแล้ว เสร็จแต่ตอนแรกนั่นแหละ
ตัก เด็กที
ผักชี
น่ากินเลยครับผม
ตักได้เลยจะแบ่งไว้แล้ว
ต้องพี่เราไข่ซุปลำเนี่ยบล้ำ
เอา
เขาบอกให้เอาวางไว้ ต้องให้กูทำเพราะมึง
เอาวางบนผ้าหันเอาวางบนไม้หันถ้วยเอออัน
แล้วอันนู้นน้ำอะไร
หันหม้อน้ำก๋วยเตี๋ยว
น้ำซุปเหมือน
ลองกินดู
ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดเป้าหมายของภารกิจแล้วนะครับ นี่ครับโฉมหน้าของของแปลกที่ผมได้เกริ่นนำตอนต้นรายการครับผม
ครับผมนี่ก็คือประเด็นหลักภารกิจหลักเลยนะครับ ที่เรามาที่นี่นะครับ ก็คือข้าวเปิ๊บนะครับ นี่เรามาดูนี่ก็คือโฉมหน้าของข้าวเปิ๊บนะครับ นี่เลยของแปลกที่คุณธนารักษ์แนะนำผมมานะครับ นี่ก็คืออีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือข้าวพันครับผมของแปลกอีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะครับ ของยายเครื่องนะครับ นี่ต้องทานคู่กับน้ำซุปนะครับ ผมนี่น้ำซุปกระดูกหมูต้องทานคู่กับข้าวพันนะครับ ต่อมาก็ก๋วยเตี๋ยวแบร์ครับผม อาจจะเห็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวทั่วๆไปก๋วยเตี๋ยวแห้งทั่วๆไป แต่เส้นเนี่ยเส้นของยายเครื่องนะครับเขาไม่ได้เอาไปลวกครับ เอาไปนึ่งครับผม เส้นจะนุ่มและเหนียวกว่าครับ
ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราคาอาหารกันบ้างนะครับ อย่างแรกคือข้าวเปิ๊บครับ จานละ10 บาท ใส่ไข่ดาว15 บาท ต่อมาคือก๋วยเตี๋ยวแบร์ครับ จานละ10 บาทเท่านั้นเองนะครับ และมีอีกอย่างหนึ่งคือข้าวพันครับ ข้าวพันนี่ต้องกินกับน้ำซุป ราคานี่ประมาณที่อันละ1 บาท
ครับ
ครับ
ในฐานะที่ผมเป็นคนสุโขทัยนะครับ ผมก็อยากเชิญชวนให้นักท่องเที่ยว ต่างคนต่างจังหวัดนะครับ ที่มาเที่ยวจังหวัดสุโขทัยได้มาเดินทางมาทานข้าวเปิ๊บยายเครื่องนะครับ ร้านของยายเครื่องนี่ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านนาต้นจันทร์ตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ จากเมื่อกี้ที่ท่านผู้ชมได้รับฟังจากคุณจักรีว่า
ราคา
อาหารราคา
ราคาไม่แพงอย่างที่คิด
ใช่แถมรสชาติอาหารเนี่ยยังอร่อยอีกด้วยครับผม
เอาละครับ วันนี้พวกเรา3คนก็ได้ปฏิบัติภารกิจที่คุณพิรยุทธ์มอบหมายให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะส่งต่อไปทางคุณพิรยุทธ์นะครับ ผมคิดว่าคุณพิรยุทธ์ที่อยู่ทางห้องส่งนะครับ คงจะอิจฉาพวกผมนะครับ ที่ได้มาสัมผัสกับอาหารที่แปลกอร่อยและน่ากิน
อืม
วันนี้
ใจเย็น
พวกผมก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอะไรก็มาเร็ว
เร็ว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 
<laughs> ในวันนี้น้องขอขอบคุณยายเคียงที่มาให้ข้อมูลแล้วแถมยังจะสอน การเนี้ยข้าวเปิบแล้วก็ยังให้ของฝากไปฝากเพื่อนต่างจังหวัดแถม
เออเนาะเอา เอา ขอให้โชคดีนะ
ครับ ครับ
เก่งๆให้จบ
ครับ ครับ ยายน้องขอตัวก่อนเนาะ
ๆค่ะ
ครับแล้วก็
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม สำหรับเรื่องแปลกของเราในวันนี้ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับข้าวเปิ๊บ ยายเครื่อง ตอนแรกที่ผมได้ยินว่าเป็นข้าวเปิ๊บยายเครื่องผมก็คิดว่าเป็นข้าวสวยที่เอามาทำเป็นแบบ คิดว่าจะเอามาแบบทำแบบเปิดพิสดารอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เป็นการทำแบบคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวครับมีการใส่น้ำซุปแล้วก็ใส่ไข่ลงไปด้วยแบบ หน้าตานี่น่ารับประทานมากเลยนะครับ แล้วก็มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ สุดท้ายนี้ ผมและทีมงานเพื่อนซี้ตะลอนทัวร์ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ คุณยายเครื่องที่ให้ความรู้ และข้อมูลประวัติความเป็นมาของการทำข้าวเปิ๊บ และในวันนี้ ผมและทีมงานเพื่อนซี้ตะลอนทัวร์ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ทุกนาทีมันแบ่งเป็นวินาทีเพียงหนึ่งในล้านยังมี ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้